มาแทนเบลล่าแฟนคลับถึงกับกรี๊ดเปิดหน้านางเอกช่องสามดันให้ประกบคู่กองทัพพีคครั้งแรกหลังพระเอกดาวรุ่งกองทัพพีคเคยออกมาเปรยๆถึงผลงานเรื่องใหม่อีกเรื่องนอกจากดุจอัปสรหนึ่งในซีรีส์ดวงใจเทวพรหมว่ากำลังจะได้เล่นในแนวดราม่าสืบสวนสอบสวน thriller ประกบคู่นางเอกอายุรุ่นราวคราวเดียวกันเคยเจอกันผ่านๆมาแล้วบ้างตามงานในชื่อของนางเอกคนนั้นมีอักษรมอม้าอยู่ในชื่อด้วยจนแฟนๆไปคาดเดากันจ้าละหวั่นว่าสาวคนนั้นคือใครกันล่าสุดก็เปิดเผยออกมาแล้วว่านางเอกคนนั้นก็คือสาวยิ้มสวยงานแน่นแถมฝีมือดีอย่างอุ้มอิษยานั่นเองและผลงานละครเรื่องนั้นก็คือละครเรื่องแม่เลี้ยงจากค่ายทีวีซีนและนอกจากพีคอุ้มแล้วยังมีนักแสดงมากฝีมืออย่างแอนซีเรียมร่วมรับบทเด่นด้วยสำหรับแม่เลี้ยงสร้างจากบทประพันธ์มายากาวาวของนรัตน์เรื่องย่อเมื่อแม่เลี้ยงอย่างพลอยแสงต้องมาดูแลลูกเลี้ยงอย่างดารินการพลอยแสงรักและตั้งใจจะดูแลลูกสาวคนนี้ให้เติบโตอย่างงดงามทว่าไม่เคยรู้เลยว่าความรักและความปรารถนาดีที่มีให้จะถูกตีความไปในทางตรงข้ามไม่เพียงแต่เกลียดชังแม่เลี้ยงอย่างสุดหัวใจหากลูกนกกาวาวอย่างดารินการไม่ได้อยู่เฉยๆแต่กลับวางแผนร้ายมากมายเพื่อฟาดฟันและกำจัดพลอยแสงให้พ้นไปจากชีวิตของเธอความรักของพลอยแสงจะทำลายอคติที่บดบังดวงตาและดวงใจของดารินการได้อย่างไรบทพิสูจน์ของความรักอันยิ่งใหญ่ของแม่นกกาวาวกำลังรออยู่ตรงหน้านี้แล้วและเมื่อไปดูความเห็นมีความเห็นออกมาว่าเห็นค่ายแล้วขอผ่านดูละครค่ายนี้ไม่จบสักเรื่องถึงจะมีดาราที่ชอบก็ตามเฉยๆไปหมดทุกอย่างถ้าอยากจะดันนักแสดงรุ่นใหม่หาค่ายที่เหมาะกว่านี้ไหมทีวีซีนเป็นค่ายที่ทำละครแนวสร้างสรรค์สังคมโอกาสมีกระแสน้อยมากแต่ก็มีความเห็นที่รอดูเรื่องนี้อยู่เหมือนกันนักแสดงน่าสนใจหลายคนเย่อุ้มมีละครใหม่แล้วรอดูอุ้มชอบอุ้มแต่ละครค่ายนี้ไม่ค่อยมีกระแสเลยเสียดายอ่ะอย่างไรก็ตามต้องรอติดตามกันไปแล้วผู้อ่านล่ะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง